ถ้าเกิดว่าลักษณะกิ่งที่มีการโค้งเข้าไปในต้นใหญ่ของเราแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำให้เขาสวยงามได้นะครับเพื่อนๆถ้าเราเลื่อยตัวกิ่ง ที่ส่วนเกินออกแบบนี้นะครับ ให้ชิดกับกิ่งที่เราต้องการเลยนะฮะจากนั้นนะครับใช้มีดในการค่อยๆเหลาตัวเนื้อเยื่อให้คมคมให้เรียบๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อเยื่อเนี่ยเขาจะเดินได้ดีถ้าตัวผิวเขาเนี่ยเรียบครับเพราะว่าตัวเลื่อยเนี่ยมันจะทำให้ตัวเปลือกของเรามันสากเนาะแล้วก็เนื้อเยื่อเขาจะไม่เดินหุ้มเข้ามาครับจำเป็นต้องใช้มีดในการแต่งแผลก่อนจากนั้นนะครับ พอแต่งเสร็จแล้วเนี่ยให้เราใช้ตัวเทปอลูมิเนียมครับในการปิดไว้เนี่ยเดี๋ยวเนื้อเยื่อเขาจะเดินเข้ามาหากันง่ายมากนะครับ ตัดให้ชิดกับตัวกิ่งที่เราต้องการเลยนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นครับเทปแปะไว้เรียบร้อยเนี่ยให้เราใช้ลวดดัดบอนไซในการดัดโค้งกิ่งออกมาด้านนอกนะครับเพื่อนๆให้เกิดมุมองศาที่เราต้องการแบบนี้ก็จะได้กิ่งสวยๆนำไปเล่นบอนไซต่อได้เลยครับ อุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะครับ